นี่คือผู้หญิงครับที่มีร่างกายแบบพิเศษพบได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้เท่านั้นครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าตรงรอบหูรอบปากเขาเนี่ยเป็นเนื้อเป็นพวงๆนะครับซึ่งอันนั้นคือเนื้อจริงๆที่แบบว่าเนื้อติดกับปากเลยนะครับผมไม่ได้เอามาต่อนะและเขาก็จะเอาเนื้อเนี่ยมาใส่จานเว้ยซึ่งจานเนี่ยเป็นแบบบ่งบอกสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจบ่งบอกสถานะ
Really, nigga?
โอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกิจแบบบานะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของขำๆนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาดูบุคคลที่มีร่างกายแบบพิเศษพบได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้เท่านั้นหรือว่าแบบมีความสามารถแบบเทพๆแบบคือเอาง่ายๆคือเอ่อบนโลกใบนี้หายากอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ผมก็มีนะผมทำได้เหมือนกันผมเอาลิ้นแตะจมูกได้นะครับเดี๋ยวดูนะหนึ่ง สอง สาม
Oh my God!
ก็โดนอยู่ <laughs> นะครับผมเอ้ยโดนอยู่นะเมื่อกี้นะครับผมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนไปดูด้วยนะครับยังไงก็ let's go น้องผู้หญิงคนนี้อ๋อ เขามีลิ้น <laughs> เขามีลิ้นที่ใหญ่มาก โอ้โหแล้วลิ้นแตะจมูกด้วยห่อลิ้นได้ด้วยโอ้โห แต่คือลิ้นเท่าใบพายเลยอ่ะคือลิ้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เป็นเรานะคือแบบอาจจะแบบอึดอัดในปากนะเพราะว่าลิ้นใหญ่เกินไป ใช่ไหม ส่วนชายคนนี้นะครับเขาไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไรเลยร้องเพลงก็ไม่เพราะ แต่หัวของเขาคือหัวรูปไข่ครับผมไม่ได้ทำศัลยกรรมมานะครับ ดูหัวก็ดีเป็นรูปไข่เลยเว้ยและดูเหมือนว่าคนนี้เนี่ยเขาก็จะชอบร้องเพลงนะครับเพราะว่ากี่คลิปเขาก็ร้องเพลงหมดเลยนะครับผม แต่คือเขาดังมากในจีนเพราะว่าหัวเขาเป็นรูปไข่นั่นเองนะครับ
So I'm really excited about this
ผู้หญิงคนนี้นะครับดูเหมือนว่าเขาจะมีแบบว่า
to say. Anyways, I was born with a condition called ectrodactyly.
บอกว่า เขามีร่างกายแบบ พิเศษนะครับผม
That means I have four fingers
อ่ะ
Oh my God!
in my hands,
เขาไม่มีนิ้ว กลางเหรอเขา
except for my middle fingers, which means yes, I can flip.
มีสี่นิ้วครับ
So like if my hand is like straight, this finger, for some reason,
แล้วเขาก็บอกว่า นิ้ว เขาฮะ นิ้วเอียงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
Really, nigga?
too.
ไม่เอียงงอกันนั้นเลยเหรอ
Like they don't connect.
<laughs> ถือว่าเป็นร่างกายที่แบบว่าพบได้น้อยมากบนโลกใบนี้นะครับเท่ดีนะ
Really cool, even though I can't.
เออแปลกดีครับ และเด็กผู้หญิงคนนี้ครับเขาสามารถร้องไห้ออกมาเป็นคริสตัลครับผม
Oh my God!
ผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้ก็ได้นะครับผม คือ ร้องไห้ออกมาเป็นคริสตัลนะครับเพื่อนๆมันบ้ามาก <laughs> โอ้โหแล้วดูดิ นั่นคือคริสตัลที่ออกมาเหรอและนี่ก็เป็นแบบว่าเป็นคริสตัลที่ออกมาจากลูกตาน้องเขานะครับ คือมันเจ็บตาไหมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเวลาแบบน้องเขาร้องไห้อย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นของแข็งนี่ครับผม แล้วมันก็บาดตาดีอย่างนี้นะครับโอ้ถือว่าเป็นแบบ อันนี้แลจริงอันนี้แลจริงครับ ส่วนผู้ชายคนนี้นะครับเขามีความสามารถในการ งอจมูก เป็นระนาบเดียวกับหน้าเลยเหรอ เฮ้ย นี่คือจมูกไม่มีกระดูกนะเนี่ย คือแบบถ้าดูดีๆคือจมูกเราอ่ะมันทำไม่ได้นะครับ คืออย่างน้อยมันก็แบบมีดั้งอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่คือคนเนี้ยเขาแบบ เรียบไปกับผิวหน้าเลยนะครับ โอ้โห ใครทำได้บ้าง ผมว่าในไทยก็อาจจะมีคนทำได้นะ ไม่แน่นะครับผม เพื่อนๆอาจจะทำได้ก็ได้ ลองงัดจมูกขึ้นมาดูก็ได้นะครับผม อ่ะ ใครทำได้ก็คอมเมนต์บอกได้ด้วยนะ แต่ผมว่าอาจจะน้อยนะครับผม ผมก็ทำไม่ได้นะอันนี้ อันนี้คือ ฮะ ฮะ ถ้าดูดีๆคือเขาเอาหลังมือหยิบขวดครับผม นั่นคือหน้ามือใช่ป่ะ แล้วก็หลังมืออยู่ตรงนี้ ถือว่าแปลกมากเลยครับผม อันนี้คือแบบ ได้ยังไงอ่ะ เอา เอาหลังมือ ด้านหลังมือนะครับ จับขวด คือกลายเป็นว่ามีมือสองด้านเว้ยคนเนี้ย <laughs> บ้าไปแล้วใครทำได้ เพื่อนๆใครสามารถแบบว่าหยิบของหลังมือได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม แต่นี่คือไม่ใช่แล้วผมว่า
Okay, so I can move my cheeks.
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาสามารถขยับแก้ม ได้
I don't know why I winked. It's my cheeks on my <laughs> face.
ขยับแก้มแล้วก็ขยับขยับด้านหนึ่งอย่างเงี้ย
And they like stay.
ขยับแก้มนะ
Watch.
ฮะ คือแก้ม แก้มอยู่อย่างนั้นเลยนะ เฮ้ย คือแก้มขยับยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเลย ไม่ได้แบบว่ากลับมาที่ เดิมนะครับ
Yeah, so
คือถ้าสังเกตดีๆเวลาเราขยับแก้มอะไรอย่างเงี้ย หนังเราก็จะแบบกลับมาที่เดิมใช่ป่ะ แต่คือคนเนี้ยหนังเขาไม่กลับครับ หนังเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ <laughs> ดูดีปากก็คือเบี้ยวไปเลยนะครับผม เหมือนโดนซ้อมนะครับ เออ อันนี้ถือว่าแบบ โอ้โห ไม่เคยเห็นเลยนะ อันนี้คือแปลกมากนะครับผม อืม
yeah, so
และผู้หญิงคนนี้เขาจะมีความสามารถพิเศษอะไร ขอดูอีกรอบนะครับ รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาลิ้นยาวมากนะครับผม อื้อหือ ยาวจริง ลิ้นยาวจริง อื้อหือใครชอบกดไลค์
And here it is.
และคนนี้ครับ เขาถ่ายมือตัวเอง
Left. Focusing troubles.
ซึ่งเขามีนิ้วแค่สาม นิ้วครับผม
Just to see bird.
เออ คิดดู ถือว่ามันนั่นนั่นคือนิ้ว
Gone.
มันมีนิ้ว
Live long and prosper.
นิ้วนางนิ้วชี้ แล้วก็นิ้วโป้งใช่ไหมฮะ ใช่ไหมผม เออ อ๋อ แล้วเขาก็มีการพิมพ์มือถือให้ดูด้วยนะว่าเขาพิมพ์ได้นะครับ มันก็น่าจะพิมพ์ได้แหละเพราะว่ามีนิ้วโป้งนะครับผม ถ้าไม่มีนิ้วโป้งก็คงแบบว่าอาจจะต้องใช้นิ้วเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ
Watch this, y'all.
แล้วคนนี้ ฮะ
It's my hidden talent.
เขาทำ
Oh, you want me to do it again?
เขาทำตาเหลือกได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ ถือว่าแปลกดีนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเวลาเราทำตาเหลือกเนี่ย
It's my hidden talent.
มันจะเห็นลูก ตาดำบ้างนะครับ
Oh, you want me to do it again?
แต่นี่คือตาขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ และชายคนนี้ สามารถสร้างฟองน้ำลายที่เป็นลูกบอล ออกมาได้เลยเหรอ เออและนี่คืออะไร นี่คือชาย ชายที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีกระดูกใช่ไหม เฮ้ยน่ากลัวว่ะโอ้โห และผู้หญิงคนนี้นะครับเขาถ่ายรูปมานะครับนั่นก็คือเราจะสังเกตได้นะครับว่าขนตาขนคิ้วเนี่ยฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวอีกฝั่งหนึ่งเป็นสีดำปกตินะซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะแบบว่ามองไม่เห็นชัดมากแต่เรามองอีกมุมดูนะเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเขามีแบบร่างกายที่แบบว่าพิเศษมากนั่นก็คือนี่ดูดิ คือเอาจริงเนี่ยผมว่านะมันเท่มากเลยเลยที่แบบว่าเรามีแบบครึ่งหน้าเราขนตาขนคิ้วเป็นสีขาวอีกข้างหนึ่งเป็นสีดำปกตินะซึ่งแบบ ผมว่าอันนี้คือเท่จริงๆนะ และอันนี้ครับผม
Oh my God!
เป็นเท้าถ้าเราสังเกตดีๆมองผ่านๆอาจจะไม่เห็นอะไรแต่ถ้าดูนิ้วโป้งครับ นิ้วโป้ง ใหญ่มาก และมีเล็บสองเล็บแยกกันในนิ้วโป้งนิ้วเดียว <laughs> งงไหม เออถือว่าแบบ คนทาเล็บเท้าให้นี่คือแบบอาจจะงงๆเฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้มีเล็บสองอันนะ นี่คือตอนที่แบบว่าไม่ได้ทาเล็บใช่ปะ หรือว่าเป็นอีกเท้าหนึ่งแต่คือคล้ายๆกันนะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยนะว่านิ้วโป้งอ่ะใหญ่มากนะครับหรือว่าเหมือนกับว่านิ้วมันผสานกันวะใช่ป่ะอันนี้คือนิ้วผสานกันเลยนะครับผม ก็เลยกลายเป็นมีสองเล็บในนิ้วอันเดียวนะครับและอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ครับผม ลิ้น ทำไมลิ้นมันแบบนั้นนะ <laughs> คือ คือลิ้นมีมีเงี้ยงออกมาอย่างนี้หรอคือแบบทำไมมีเงี้ยงออกมาด้านล่างขนาดนั้นน่ะ ตัดออกได้ไหมอะเอาแบบเอากรรไกรตัดออกนะครับผมหรือว่าให้หมอผ่าตัดออกก็ได้นะครับแต่คือแบบ มันดูเป็นลิ้นที่แบบดูแล้วก็ขนลุกนะครับ <laughs> มีเงี้ยงออกมาเฉยเลย <laughs> และอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นคนที่มีดวงตาสวยที่สุดในโลกครับผมเออนี่คือเป็นดวงตาสีทองเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นแบบว่ามีตาสีฟ้าสีสีอื่นแบบที่แบบเป็นสีที่แบบไม่ใช่สีทองนะแต่นี่คือเป็นตาสีทองเลยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นแบบสีที่แบบ แรสุดๆแล้วบนโลกใบนี้นะครับก็ถือว่าน้องคนนี้นี่โชคดีนะครับผมได้ตาสีที่แบบ เผลอๆอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไง ล่าดวงตาน้องเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะที่แบบในหนังแบบตลาดมืดอะต้องการดวงตาสีทองอันนี้อะไรอย่างงี้นะ ไปเอามันมาอย่างงี้นะครับผมก็ แต่ถือว่าเป็นตาที่แบบสวยมากๆเลยนะมีมีมีพลังนะครับผมโอ้แล้วผู้หญิงคนนี้ครับดูเหมือนว่าเขาจะโชว์ความสามารถพิเศษโดยการ อ๋อใส่เอฟเฟกต์ลูกตา <gasps> โอ้ลิ้นอย่างยาวอีกแล้ว เออทำไมลิ้นยาวทำไมผู้หญิงครับเพื่อนๆใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าทำไมแล้วเนี่ยผู้หญิงถึงมีลิ้นยาวครับทำไมผู้ชายไม่ค่อยจะมีครับผม <laughs> คอมเมนต์บอกได้นะครับอ่ะยังไงก็วันนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับคนที่แบบว่ามีร่างกายแบบพิเศษนะครับผมที่แบบหาได้ยากบนโลกใบนี้นะครับเพื่อนๆมีความสามารถหรือว่าร่างกายที่แบบว่าหาได้ยากบนโลกใบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมไม่แน่ว่าเพื่อนๆอาจจะแบบถ่ายวิดีโอแล้วก็ ดังเป็นไวรัลก็ได้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับว่าตัวเองมีอะไรยาวหรือว่ามีอะไรแปลกใหม่เพิ่มเข้ามานะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ